มหาโคปาลสูตร คุณสมบัติสิบเอ็ดประการของโคบาล วันหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้า ทรงยกเรื่องนายโคบาล คนเลี้ยงโคฝูงขึ้นนำ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายแจ่มแจ้งในธรรมดังนี้ โคบาลที่ล้มเหลวในอาชีพเลี้ยงโค เพราะบกพร่องในคุณสมบัติของโคบาลสิบเอ็ดประการคือ หนึ่ง ไม่รู้จักรูป คือ ไม่รู้จำนวนโค ไม่กำหนดจดจำสีของโคที่ตัวเองเลี้ยง สอง ไม่ฉลาดในการทำเครื่องหมายสำหรับจำโคแต่ละตัว สาม ไม่ค่อยเขี่ยไข่ขาง ไข่แมลงวันที่หยดไว้บนแผล ทายาให้โคที่เกิดแผล สี่ ไม่รู้จักปิดพันแผลให้โค ห้า ไม่สมควันไล่เหลือบยุงให้โค หก ไม่รู้จักเลือกท่าขึ้นลงที่เหมาะสมให้โค เจ็ด ไม่ดูแลเรื่องน้ำดื่มให้โค แปด ไม่รู้เรื่องทางที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยสำหรับโค เก้า ไม่รู้จักเลือกที่หากินให้โค สิบ เมื่อรีดนมโคก็รีดจนหมดสิ้น ไม่เหลือไว้ให้ลูกโคเลย สิบเอ็ด ไม่ใส่ใจเลี้ยงดูแลเป็นพิเศษสำหรับโคอุสุภะ โคใหญ่ลักษณะดี พ่อโคและโคจ่าฝูง ตรัสว่าภิกษุที่ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน คือมีความบกพร่องในคุณสมบัติสิบเอ็ดประการ คล้ายกับนายโคบาลผู้ไม่ฉลาดดังกล่าว ข้อบกพร่องที่ทำให้ภิกษุล้มเหลวในการปฏิบัติธรรม ทรงแจกแจงเรื่องความบกพร่องสิบเอ็ดประการ ซึ่งทำให้ภิกษุไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ดังนี้ หนึ่ง ไม่รู้จักรูป หมายความว่า ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า รูปคือมหาภูตรูปสี่และอุปาทายรูปสี่ สอง ไม่ฉลาดในลักษณะ หมายความว่า ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทั้งคนพาลและบัณฑิต ต่างก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย สาม ไม่เขี่ยไข่ขาง หมายความว่า ปล่อยให้กามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก และบาปอกุศลที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทับถมกันอยู่ ไม่ละไม่บรรเทา ปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยๆ สี่ ไม่ปิดแผล หมายความว่า เมื่อเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้อง สิ่งสัมผัส คิดนึก รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วก็ยึดถือโดยภาพรวมและยึดถือโดยแยกแยะ ไม่สำรวมอินทรีย์ป้องกันอภิชฌาโทมนัสที่จะเกิด ห้า ไม่สมควันหมายความว่าไม่แสดงธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมาแก่ผู้อื่นให้แจ่มแจ้ง หก ไม่รู้จักท่าหมายความว่า ไม่เข้าไปปรึกษาหารือขอความรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญในพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้ไม่สามารถอธิบายพระธรรมวินัยให้เป็นที่เข้าใจได้ เจ็ด ไม่รู้จักดื่มหมายความว่า เมื่อได้ฟังธรรม ก็ไม่รู้อรรถรู้ธรรม ไม่ได้ความปลาบปลื้มอันเกิดจากธรรม แปด ไม่รู้จักทางหมายความว่าไม่รู้แจ้งในมรรคมีองค์แปดตามความเป็นจริง เก้า ไม่ฉลาดในโคจรหมายความว่าไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงในสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นทางปฏิบัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหมือนเป็นเส้นทางหากิน สิบ รีดหมดสิ้นไม่เหลืออะไร หมายความว่าไม่รู้จักประมาณในการรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชที่เขาปวารณาไว้ สิบเอ็ด ไม่บูชาพระเถระผู้นำหมายความว่า ไม่ทำพูดคิดด้วยความปรารถนาดีทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อพระเถระผู้มีประสบการณ์ชีวิตบวชมานานเป็นผู้นำสงฆ์ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงแจกแจงให้เห็นด้านคุณสมบัติสิบเอ็ดประการทั้งของนายโคบาลและของภิกษุซึ่งมีในตรงกันข้าม จบมหาโคปาลสูตร มหาโคปาลสูตร คุณสมบัติสิบเอ็ดประการของโคบาล วันหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้า ทรงยกเรื่องนายโคบาล คนเลี้ยงโคฝูงขึ้นนำ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายแจ่มแจ้งในธรรมดังนี้ โคบาลที่ล้มเหลวในอาชีพเลี้ยงโคเพราะบกพร่องในคุณสมบัติของโคบาลสิบเอ็ดประการคือ หนึ่ง ไม่รู้จักรูปคือไม่รู้จำนวนโค ไม่กำหนดจดจำสีของโคที่ตัวเองเลี้ยง สอง ไม่ฉลาดในการทำเครื่องหมายสำหรับจำโคแต่ละตัว สาม ไม่ค่อยเขี่ยไข่ขาง ไข่แมลงวันที่หยดไว้บนแผล ทายาให้โคที่เกิดแผล สี่ ไม่รู้จักปิดพันแผลให้โค ห้า ไม่สมควันไล่เหลือบยุงให้โค หก ไม่รู้จักเลือกท่าขึ้นลงที่เหมาะสมให้โค เจ็ด ไม่ดูแลเรื่องน้ำดื่มให้โค แปด ไม่รู้เรื่องทางที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยสำหรับโค เก้า ไม่รู้จักเลือกที่หากินให้โค สิบ เมื่อรีดนมโคก็รีดจนหมดสิ้น ไม่เหลือไว้ให้ลูกโคเลย สิบเอ็ด ไม่ใส่ใจเลี้ยงดูแลเป็นพิเศษสำหรับโคอุสุภะ โคใหญ่ลักษณะดี พ่อโคและโคจ่าฝูง ตรัสว่าภิกษุที่ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน คือมีความบกพร่องในคุณสมบัติสิบเอ็ดประการ คล้ายกับนายโคบาลผู้ไม่ฉลาดดังกล่าว ข้อบกพร่องที่ทำให้ภิกษุล้มเหลวในการปฏิบัติธรรม ทรงแจกแจงเรื่องความบกพร่องสิบเอ็ดประการ ซึ่งทำให้ภิกษุไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ดังนี้ หนึ่ง ไม่รู้จักรูป หมายความว่า ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า รูปคือมหาภูตรูปสี่และอุปาทายรูปสี่ สอง ไม่ฉลาดในลักษณะ หมายความว่า ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทั้งคนพาลและบัณฑิต ต่างก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย สาม ไม่เขี่ยไข่ขาง หมายความว่า ปล่อยให้กามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก และบาปอกุศลที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทับถมกันอยู่ ไม่ละไม่บรรเทา ปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยๆ สี่ ไม่ปิดแผล หมายความว่า เมื่อเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้อง สิ่งสัมผัส คิดนึก รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ยึดถือโดยภาพรวม และยึดถือโดยแยกแยะ ไม่สำรวมอินทรีย์ป้องกันอภิชฌาโทมนัสที่จะเกิด ห้า ไม่สมควัน หมายความว่าไม่แสดงธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมาแก่ผู้อื่นให้แจ่มแจ้ง หก ไม่รู้จักท่า หมายความว่า ไม่เข้าไปปรึกษาหารือ ขอความรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญในพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้ไม่สามารถอธิบายพระธรรมวินัยให้เป็นที่เข้าใจได้ เจ็ด ไม่รู้จักดื่ม หมายความว่า เมื่อได้ฟังธรรม ก็ไม่รู้อรรถรู้ธรรม ไม่ได้ความปลาบปลื้มอันเกิดจากธรรม แปด ไม่รู้จักทางหมายความว่าไม่รู้แจ้งในมรรคมีองค์แปดตามความเป็นจริง เก้า ไม่ฉลาดในโคจรหมายความว่าไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงในสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นทางปฏิบัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหมือนเป็นเส้นทางหากิน สิบ รีดหมดสิ้นไม่เหลืออะไร หมายความว่าไม่รู้จักประมาณในการรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชที่เขาปวารณาไว้ สิบเอ็ด ไม่บูชาพระเถระผู้นำหมายความว่า ไม่ทำพูดคิดด้วยความปรารถนาดีทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อพระเถระผู้มีประสบการณ์ชีวิตบวชมานานเป็นผู้นำสงฆ์ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงแจกแจงให้เห็นด้านคุณสมบัติสิบเอ็ดประการทั้งของนายโคบาลและของภิกษุซึ่งมีในตรงกันข้าม จบมหาโคปาลสูตร มหาโคปาลสูตร คุณสมบัติสิบเอ็ดประการของโคบาล วันหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้า ทรงยกเรื่องนายโคบาล คนเลี้ยงโคฝูงขึ้นนำ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายแจ่มแจ้งในธรรมดังนี้ โคบาลที่ล้มเหลวในอาชีพเลี้ยงโคเพราะบกพร่องในคุณสมบัติของโคบาลสิบเอ็ดประการคือ หนึ่ง ไม่รู้จักรูปคือไม่รู้จำนวนโค ไม่กำหนดจดจำสีของโคที่ตัวเองเลี้ยง สอง ไม่ฉลาดในการทำเครื่องหมายสำหรับจำโคแต่ละตัว สาม ไม่ค่อยเขี่ยไข่ขาง ไข่แมลงวันที่หยดไว้บนแผลทายาให้โคที่เกิดแผล สี่ ไม่รู้จักปิดพันแผลให้โค ห้า ไม่สมควันไล่เหลือบยุงให้โค หก ไม่รู้จักเลือกท่าขึ้นลงที่เหมาะสมให้โค เจ็ด ไม่ดูแลเรื่องน้ำดื่มให้โค แปด ไม่รู้เรื่องทางที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยสำหรับโค เก้า ไม่รู้จักเลือกที่หากินให้โค สิบ เมื่อรีดนมโคก็รีดจนหมดสิ้นไม่เหลือไว้ให้ลูกโคเลย สิบเอ็ด ไม่ใส่ใจเลี้ยงดูแลเป็นพิเศษสำหรับโคอุสุภะ โคใหญ่ลักษณะดีพ่อโคและโคจ่าฝูง ตรัสว่าภิกษุที่ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกัน คือมีความบกพร่องในคุณสมบัติสิบเอ็ดประการคล้ายกับนายโคบาลผู้ไม่ฉลาดดังกล่าว ข้อบกพร่องที่ทำให้ภิกษุล้มเหลวในการปฏิบัติธรรม ทรงแจกแจงเรื่องความบกพร่องสิบเอ็ดประการซึ่งทำให้ภิกษุไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ดังนี้ หนึ่ง ไม่รู้จักรูปหมายความว่า ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่ารูปคือมหาภูตรูปสี่และ อุปาทายรูปสี่ สอง ไม่ฉลาดในลักษณะ หมายความว่าไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าทั้งคนพาลและบัณฑิตต่างก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย สาม ไม่เขี่ยไข่ขางหมายความว่าปล่อยให้กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกและบาปอกุศลที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าทับถมกันอยู่ไม่ละไม่บรรเทาปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยๆ สี่ ไม่ปิดแผลหมายความว่า เมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องสิ่งสัมผัส คิดนึก รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วก็ยึดถือโดยภาพรวมและยึดถือโดยแยกแยะ ไม่สำรวมอินทรีย์ป้องกันอภิชฌาโทมนัสที่จะเกิด ห้า ไม่สมควันหมายความว่าไม่แสดงธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมาแก่ผู้อื่นให้แจ่มแจ้ง หก ไม่รู้จักท่าหมายความว่า ไม่เข้าไปปรึกษาหารือขอความรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญในพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้ไม่สามารถอธิบายพระธรรมวินัยให้เป็นที่เข้าใจได้ เจ็ด ไม่รู้จักดื่มหมายความว่า เมื่อได้ฟังธรรม ก็ไม่รู้อรรถรู้ธรรม ไม่ได้ความปลาบปลื้มอันเกิดจากธรรม แปด ไม่รู้จักทางหมายความว่าไม่รู้แจ้งในมรรคมีองค์แปดตามความเป็นจริง เก้า ไม่ฉลาดในโคจรหมายความว่าไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงในสติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นทางปฏิบัติของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหมือนเป็นเส้นทางหากิน สิบ รีดหมดสิ้นไม่เหลืออะไร หมายความว่าไม่รู้จักประมาณในการรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชที่เขาปวารณาไว้ สิบเอ็ด ไม่บูชาพระเถระผู้นำหมายความว่า ไม่ทำพูดคิดด้วยความปรารถนาดีทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อพระเถระผู้มีประสบการณ์ชีวิตบวชมานานเป็นผู้นำสงฆ์ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงแจกแจงให้เห็นด้านคุณสมบัติสิบเอ็ดประการ ทั้งของนายโคบาลและของภิกษุซึ่งมีในตรงกันข้าม จบมหาโคปาลสูตร